ครับ ตำป่าครับผม ปาด โอ้โห แซ่บๆ นำกันครับ ผักกาดหอม ครับ ครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ ตำป่าครับ แซ่บๆ ครับผม อ่ะ หิวข้าวครับ อ่ะ ขอคำนึง จ้ำน้ำนะครับ โอ้ ฟังผม ครับ คำสุดท้ายเฮาแซ่บๆ เลยครับ มา ของแถมต่วย โอ้ย ยาว บักเอิก โอ้ ตอนบักเอิกย่างแซ่บเลย อิ่มครับ มักจะมีเรื่องมือแซ่บอะไรกับซับสไครต์นะครับ ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ